อร่อยมาก จำมาก
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันนอกสถานที่นะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนเนี่ยมากินให้ตัวแตกกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่เลยโอชาซุกี้นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขามีความพิเศษนะ เพราะว่าเขามีทั้งซุกี้นะคะ แล้วก็มีทั้งหมูกระทะในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งอยู่แถวอ่อนนุชนี่เองนะก็เดี๋ยวพาไปดูกันข้างในเลยว่าบุฟเฟ่ที่เนี่ยจะคุ้มแค่ไหนนะคะ ตามมาเลยจ้า จะบอกว่าร้านนี้นะคะ นอกจากราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเขายังล้ำไปกว่านั้นนะ เพราะว่าบรรยากาศนะคะ ไม่เหมือนนั่งกินชาบูหมูกระทะในกรุงเทพนะ แต่ว่าเหมือนไปอยู่ที่เขาค้อเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะ กินบุฟเฟ่ต์นะคะ เก้าสิบ นาทีหัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ แล้วก็เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ทานฟรีด้วย แล้วก็มีเครื่องดื่มแบบ refill ด้วยจ้า ทุกคนถ้าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกนะคะ ไม่ต้องตกใจเพราะว่าบรรยากาศที่นี่นะคะ อย่างที่แอนย้ำไปว่าเขาเนี่ยให้ feel แบบเหมือนเรามากินหมูกระทะชาบูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งมัน chill แล้วก็ relax มากเลยทุกคนดูดิ คือแบบดีมาก แล้วก็ด้านข้างๆนะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนลำธารนะ ให้เราแบบนั่ง chill เนาะ แล้วก็เป็นโต๊ะที่นั่งกับพื้นนะคะ ก็จะมีความแบบชิลไปใหญ่เลย บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะมีทั้งห้องแอร์นะคะ ให้เราได้นั่งแบบสบายๆนะคะ แล้วก็มีด้านนอกด้วยนี่ มาในนี้แล้วคือกลิ่นก็คือแบบพิซซ่าตี ตอนนี้เนี่ยที่แอมมาค่ะเป็นเวลายังไม่ห้าโมงเย็นเลยนะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ถึงสี่ทุ่มนะทุกคน เขามีพิซซ่าให้เรากินด้วยดูสิ น่ากินมาก ทุกคนมีพวกหมึกหมูนะคะ มีกุ้ง มีหอย มีปลานี่ มีไส้ด้วยนะคะ มีลูกชงลูกชิ้น ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่รอช้าเพราะว่าตอนนี้เราหิวมาก เดี๋ยวมาตักอาหารกันเลย มามามา น่ากินมากดูดิ เดี๋ยวเราขอตัวตักอาหารก่อนนะคะ ตักไปเลยนะคะ หอยเชลล์ ใครชอบกินหมูสามชั้น ใครดูคลิปนี้แล้วเวลากินบุฟเฟ่ต์ชอบกินหมูสามชั้น พิมพ์บวกหนึ่งกันเข้ามานะจ๊ะ ชอบกินหมูสามชั้นทุกคน เวลากินแล้วมันจะฟิน แต่ก็รู้นะว่ากินเยอะแล้วมันไม่ดีอะแต่แบบมันอร่อยอะเนาะ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าบรรยากาศของเขาอะเหมือนมาต่างจังหวัดทุกคน คือมันจะมีความชิล ซึ่งที่เนี่ยพนักงานเขาบอกว่าถ้ามาช่วงเย็นอะคือคนแบบเต็มร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็มาทานแบบช่วงเที่ยงก็ได้นะ อ่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะที่เราจะกินนะคะ ก็คือพิซซ่าก่อน เพราะว่าตอนนี้หิวมาก กำลังรอกระทะร้อนนะ พิซซ่าอร่อยใส่ชีสไม่งกอ่ะทุกคน มาแม่ ต้องจำอ่ะแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่า เขาจะมีนะคะเป็นซุ้มปลาหมึกกับส้มตำเดี๋ยวเราเดินไปตักปลาหมึกก่อนเพราะว่ายังรอกระทะร้อนอยู่นะคะทุกคนเขาจะมีนะเป็นโซนแยกมาเลยนะคะเป็นโซนส้มตำกับปลาหมึกย่างซึ่งปลาหมึกอ่ะดูนี่ให้ดู นี่ทุกคนยังเป็นปลาหมึกที่แบบ ควันยังค่ะหมูอยู่เลยนะคะเป็นชิ้นใหม่ๆ นอกจากปลาหมึกแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีส้มตำด้วยนะจ๊ะก็เดี๋ยวสั่งเลยขอตำปลาร้าค่ะเอาแบบแซ่บๆขอตำไทยเปรี้ยวหวานหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเขานะคะจะมีทั้งหมดสามน้ำจิ้มด้วยกันเดี๋ยวเราอะจะมาลองชิมน้ำจิ้มกันเลยนะว่าเป็นไงเพราะว่าเขาจะมีนะคะทางน้ำจิ้มไม่เผ็ดนะแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็เดี๋ยวจะลองชิมก่อนเนาะ มันออกหวานๆอะส่วนน้ำจิ้มเผ็ดนะคะ ก็ไม่ได้เผ็ดเบอร์นั้นนะ มันจะมีความเผ็ดหวานไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะซึ่งน้ำจิ้มสุกี้บางที่เขาจะมีแบบเปรี้ยวๆนิดๆให้มันกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแบบอยากให้ทุกคนดู สีแบบแซ่บมากดู หืม น้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรได้ ปลาหมึกย่างเมื่อกี้จ้ะ โห เราย่างใหม่ๆร้อนๆทุกคน หืม ปลาหมึกย่างดีมากปลาหมึกย่างโคตรดี ร้านปิ้งย่างซีฟู้ดบางร้านที่เคยกินยังสู้ร้านนี้ไม่ได้เลยนะหืม แม่เอ้ยล่าสุดก็คือ ตากล้องเรานะคะมีความซื้อแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยซื้อแล้วนะคะ แซ่บจริงอ่ะ พริกแบบ เต็มๆอ่ะโห แม่เอ้ย รสชาติโคตรจัด ต่อมาเป็นตำไทยจ้ะลองชิมหน่อย ตำไทยดี บอกเขาเลยว่า เน้นเปรี้ยวหวาน เฮ้ยส้มตำร้านนี้ใช้ได้นะ ซูซูซ่าซ่าก่อนนอนนะจ๊ะหมูกระทะก็คือซูซ่ามาก แต่ที่เนี่ยมากินแล้วกระทะเขาอะนึกถึงอะไรรู้ปะ บาร์บีคอน เพราะว่าข้างๆมันเล็กมากใส่ใส่ช้อนได้หรือเปล่าดูดิ อ๋อโอเคใส่ช้อนได้แต่ยัง ดันไม่ได้นะต้องใส่ซุปเยอะกว่านี้ทุกคนแอมชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยมันแบบ relax ดีอะเหมือนกลับไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีร้านอะไรที่คิดว่าเฮ้ยมันปังมันดีนะเม้นมาหน่อยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราเองก็ชอบกินบุฟเฟ่ต์นะเพราะเรารู้สึกว่ามันคุ้มดีนะคะเพราะว่าบอกเลยนะคะว่าแอดมินเราแต่ละคนก็คือกินกันแตกมากกินกันจุกมากนะจ๊ะโอเคขณะที่รอนะคะหมูสุก รู้เลยว่าจะทำอะไรตอนนี้นะคะรู้เลยใครมาดูคลิปกินนะคะเป็นคลิปแรกบอกเลยนะคะว่าแอมมาเป็นคนกินเยอะมากทุกคนแต่ หุ่นดีเพราะอะไรเพราะว่านี่จ้ะ กินอามารีไฮไฟเบอร์นะคะก่อนนอนคืนละหนึ่งซองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยนะคะในการขับถ่ายให้ขับถ่ายสบายโล่งมากขึ้นนะคะแล้วก็ดักจับไขมันนะคะรวมถึงลดไขมันหน้าท้องด้วยอันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าดื่มง่ายไม่ใส่น้ำตาลนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่เป็นเบาหวานหรือคุณแม่ใครที่แบบขับถ่ายไม่ออกนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเนี่ยอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยเรามีโปรนะคะจัดส่งฟรีด้วยนะจ๊ะก็สามารถสั่งกันได้นะคะในเพจอามารีไทยแลนด์ได้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่า กินจริงทุกคืนถ้าไม่กินจริงป่านนี้ตัวคงแตกไปแล้วเพราะว่า กินแตกมากเลย แอบกินอีกแล้ว อันนี้คือคนแอบกินหนึ่งนะคะ โคตรดี เน้นหนังไม่เน้นเนื้อ โอเคพี่สาว มันเหนียวแล้วอ่ะ เหนียวแค่ไหนก็ลองดูอะไรอร่อยก็จะคอมเมนต์ว่าอร่อยแอบเหนียวไปเราก็จะบอกตามนั้นนะท่านผู้ชมมาจะได้ไม่ผิดหวังนะคะเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยบางอย่างมันไม่ได้อร่อยเดี๋ยวจะหาว่าเป็นอย่างนั้น นี่เป็นคนชอบกินน้ำจิ้ม ที่เขาให้มาอยู่แล้วเป็นสูตรของร้านอะผสมกับซีฟู้ด มันจะทำให้น้ำจิ้มอะแซ่บมากขึ้น ขอกินชิ้นนี้แล้วกันเสียสละ ตากล้องก็คือกินเจอยู่เจจะแตกไม่ได้นะก็เลยรับบทนะคะกินแทนตากล้อง ถ่ายไปคือน้ำลายไปแล้วอ่ะ อร่อยมาก ปังปัง อืม นี่จ้า น้ำจิ้มดีมากพอผสมแล้วคือแบบดีเลยอ่ะ นี่มาร้านนี้เพราะว่าดูรีวิวมานะใครที่มีร้านไหนที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันเด็ดมากอยากให้แอมไปรีวิวก็ เม้นต์มานะ อืม ทุกคนนี่เขาจะมีนะคะเป็นซูชิด้วยให้ดูนิดนึง ก็มีเนี่ยเป็นปูอัดอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีไข่ปลานะคะแล้วก็มีสาหร่าย ไปล้างมือก่อน เอาไหมจ้าเอาอะไรไหมจ้า เอาสาหร่ายไหมคะ ไม่เอาไม่มีใครกิน healthy เลยค่ะทีมฉันมีแต่คนกินแบบ อะไรที่มันของของผิวๆอะเนาะเดี๋ยวจะมาลองกินนะคะน้องบอกว่า อันเนี้ยอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองกินว่าหน้าปูอัดอร่อยจริงไหม อืม มากินบุฟเฟ่ต์แล้วมีซูชิอ่ะส่วนใหญ่อ่ะข้าวมันจะแข็งแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อย แต่อันเนี้ยคือ ข้าวไม่แข็งทุกคนคืออารมณ์แบบ ซูชิคำละห้าบาทตามตลาดนัดอะข้าวนิ่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่แย่ไม่แย่อันนี้คือบอกบอกตรงๆเลยว่าไม่แย่ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นแอมใส่เสื้อยืดเท่าไหร่นะคะ <laughs> วันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนลุคนะปกติก็จะชอบใส่แบบใส่ดงใส่เดี่ยวอะไรอย่างงี้วันนี้รู้สึกแบบชิลๆไงทุกคนมากินหมูกระทะนะก็เลยเออแต่งสบายๆแล้วกันนะหมูกระทะที่นี่คืออร่อยมากเขาหมักแบบพอดีอ่ะ
ส้มตำอร่อย
อืม
ส้มตำอร่อยมาก
ส้มตำก็อร่อยครั้งหน้าของเธอต้องเอาใหม่ อยู่แถวไหนก็คือสดเอาว่ามีร้านไหนใกล้แล้วก็ไปถ่ายแบบงงๆไปถ่ายแบบงงๆทีไรอร่อยทุกที
ดีมาสองร้านแล้วนะ
งง อืมดีมาสองร้านแล้วทุกคน
ร้านที่แล้วก็
แล้วร้านก็คือไม่ได้จ้างนะมาถ่ายเองนะคะ บอกเลย ให้สาวอีสานพาเพลินลองชิมหน่อย
บาทเดียวรู้พุ่งเฟ้อว่ะ
<laughs>
<laughs>
มันก็กินกินได้อ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบไม่อร่อยอ่ะ
อืม
แต่ว่าหนูอ่ะอาจจะไม่ชอบอันนี้หนูอาจจะชอบแบบนี้
ปลาร้ามากกว่า
อืม
ชอบแบบปลาร้าคักๆรู้เลยนะคะ
ต้องกินปลาร้า
ว่าเป็นคนแบบไหนให้ดูที่เสื้อ
เป็นคนดี
เป็นคนดี เชื่อสิ <laughs> ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
<laughs> ออฟฟิศเราจะเรียกว่าออฟฟิศก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีออฟฟิศเขาเรียกว่า พาพนักงานมานั่งกินข้าวอารมณ์แบบเพื่อนพี่น้องกันนี่แหละช่วยกันทำงาน แต่เวลาบ่นก็คือ
เจ้านายกับลูกน้องค่ะ
เป็นไง <laughs>
คือแบบใจดีก็คือแบบใจดีมากแบบแบบว่าแบบอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบเวลาแบบทำงานก็คือแบบเคยเห็นหน้ากระดาษ เอ สี่ ที่เขียนเรียงความไหมคะมันก็จะตุ๊ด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 แบบนั้นเลย
ปิดเน็ตหนึ่ง เอ้ย
ต้องแบบว่ามิว รีบแชท
เงินเดือนยังไม่ออกนะ อันเนี้ยที่เห็นนะไม่ใช่ลูกชิ้นนะ ไม่ใช่ปลาหมึกนะ แต่มันคือ
สามชั้นล้วน
มันหมูจ้าคือ ทุกคนในนี้ก็คือกินแบบนี้จริงๆทุกคน ไม่เป็นไรเรากินมันกินอ้วนได้ เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดีก็คือ
ๆอามารี
ฮามารี มิงผู้สนับสนุนใจดี เออแอมจะบอกว่าไม่ได้ดีแค่ พูดในคลิปวิดีโอแต่ว่าออเดอร์เราเยอะจริง ลูกค้าสั่งเยอะแล้วก็กลับมาสั่งเยอะมาก กินหนึ่งกล่องอะเห็นผลแล้ว เดี๋ยวจะแปะรีวิวนะคะ ลูกค้าที่เขากินจริงเดี๋ยวไว้ให้เลยว่าเป็นยังไงนะ ใครมีพุงนะคะ หรือว่ากินของมันของทอดเยอะๆมันจะเป็นการสะสมทุกคน ถ้าเกิดเราไม่เคยดีท็อกลำไส้เลยอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ การมีน้ำมันมีของขยะในลำไส้เยอะเนาะก็ขับออกมาบ้างก็ดีนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ปวดบิดนะคะ แล้วก็มีโปรส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ ก็ไปสั่งกันได้นะจ๊ะ ของดีอะเราก็อยากให้ทุกคนลอง เออ ถ้าแบบของไม่ดีก็คือไม่กล้าการันตีนะคะ กินมานานแล้วจริงๆ กินแตกๆนะคะ แต่ว่าตัวไม่แตกอ่ะให้ดูหุ่น นี่ แค่นี้ตัวแค่นี้นะจ๊ะ เรายังลงแบบหมูกระทะอย่างต่อเนื่อง อือหือ กินจ้า ไม่รอช้า กินวนไป อร่อย
A few moments later.
อิ่มแล้วแต่แอดมินเรายังกินไม่อิ่ม ยังกินไม่อิ่มก็นั่นแหละแย่ๆกันทุกคนก็นั่นแหละ วันนี้นะคะมาถ่ายร้านแซ่บโอชานะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหัวนะคะ แล้วก็กินได้ เก้าสิบ นาทีนะจ๊ะเรียกได้ว่าคุ้มนะ คือแบบอาหารเขาอร่อยจริง แล้วก็น้ำจิ้มเหมือนที่บอกไปนะคะว่ามีสามน้ำจิ้มให้เราได้เลือกนะก็ลองเลือกกันดูว่าชอบน้ำจิ้มแบบไหนนะปลาหมึกสดมากส้มตำอร่อยนะคะชอบบรรยากาศมากทุกคนคือมาที่เนี่ยเหมือนมานั่งที่แบบต่างจังหวัด ถ้าฝนตกอีกนิดนึงก็คือเหมือนมาแคมปิ้งกับเพื่อนเลยนะคะแล้วก็ถูกด้วย ถ้าเกิดใครนะคะ มีร้านไหนเด็ด ร้านไหนอร่อยอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์ส้มตำหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะก็วันนี้นะคะมากินแตกๆแล้วนะจ๊ะแต่ตัวไม่แตกนะอย่าลืมติดตามกันนะคะทั้งใน Facebook Page แล้วก็ IG ด้วยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวเช็คบิลก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ทุกคนเช็คบิลมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาทั้งหมด ห้า คนบิลออกมาพันนิดๆเท่านั้นเองนะจ๊ะ ก็มีเครื่องดื่มแบบ refill ด้วยนะคะ แก้วละ สามสิบเก้า บาทนะจ๊ะ กินจุกๆไปเลยจ้า